ชวนไปเที่ยวทริปใหม่ล่าสุดไปเที่ยวทะเลเมดิเตอร์เรเนียนอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
แต่ทริปนี้เนี่ยนะครับคือเราเดินทางเช่นเดิมก็คือเดินทางโดยเรือสำราญในเครือ Princess เราเนี่ยคือจะออกเดินทางเนี่ยจากกรุงเทพบินไปลงที่โรม แน่นอนว่าเราเที่ยวที่โรมเนี่ยโรมเป็นที่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน 2,000 กว่าปี
ครับ
เป็นแหล่งอารยธรรมเก่าแก่ที่หนึ่งของโลก ชมความสวยงามของสถาปัตยกรรมที่โรม แล้วก็นั่งเรือ Island Princess ไล่ตามชายฝั่งอิตาลีมาก่อนก็จะไปเที่ยวที่โซเรนโต
อืม
โซเรนโตเป็นเมืองเล็กๆที่สวยงามมีบ้านเรือนมีทิวทัศน์เป็นสไตล์ของเขาเอง ตึกก็จะเป็นทรงคล้ายๆทรง
ครับ
Spanish หน่อย
คือ
นะครับ
เราอยู่เมืองไทยนะ
ฮะ
เราก็ได้ยินชื่อพวกนี้มาตั้งแต่เด็กนะโซเรนโตคนก็เอามาตั้งเป็นชื่อคือพูดง่ายๆว่าความที่มันสวยเนี่ยมันก็ดังไปทั่วโลก
ครับ ออกมาตั้งเป็นชื่อร้านอาหารบ้าง ครับ เราก็จะไปเที่ยวเกาะต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกาะครีตและว่าแน่นอนไปถึงเมดิเตอร์เรเนียนเกาะที่ใครๆก็ต้องพูดถึง
ซันโตรินี
ซันโตรินีนะครับ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเราก็จะพาขึ้นกระเช้าไปชมวิวบนปากปล่องภูเขาไฟ คือซันโตรินีเนี่ยเป็นเกาะที่เกิดจากภูเขาไฟ แล้วเมืองก็อยู่ตรงปล่องภูเขาไฟนั่นแหละ
คือเมืองที่สวยที่สุด คือหมู่บ้านที่สวยที่สุดในโลกแห่งหนึ่งก็อยู่บนซันโตรินีคือเอียนะฮะ
ครับ ครับ
ก็หลายท่านก็ไปมาแล้วนะฮะแล้วก็ไปมาแล้วเนี่ยก็ไปอีกได้เพราะมันสวยจริงๆ
ครับ ครับ ฮะเราจะได้ไปเที่ยวซันโตรินีไปเที่ยวเกาะโรดนะครับที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยนะครับ แล้วก็เรือนี้ก็จะข้ามพาไปถึงตุรกีไปเที่ยวที่เมืองคุซาดาซีกัน 1 วัน คือคุซาดาซีเนี่ยก็คือเป็นเกาะที่เขาเรียกว่าเกาะนกแห่งทะเลอีเจียนนะครับ แต่ว่าไปถึงที่นี่เนี่ยมันก็จะเป็นอารยธรรมโบราณที่โรมันเคยแผ่อิทธิพลมาถึงก็คือที่เมืองเอฟิซุสนะครับที่นี่แล้วก็เรือก็จะย้อนกลับมาที่นิโคนอสนะครับก็มาเที่ยวที่นิโคนอสซึ่งเป็นสถานที่ตากอากาศที่มีชื่อเสียง
ครับ ก็ชื่อดังก็คือไปครบทุกเกาะดัง
ครับ
ของกรีซ ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนไม่ว่าจะเป็นซานโตรินีครีตโรดมิคอนอส
ครับ ครับ ครับ
ครบหมดเลย
ครบหมดที่ได้เที่ยวครบแล้วก็ทริปเนี่ยเรือจะมาจบทริปที่เอเธน
อืม
เอเธนก็เป็นจุดอารยธรรมที่เก่าแก่
ครับ
ของโลกนะครับก็จะเที่ยวที่เอเธนก่อนแล้วก็บินกลับมาที่กรุงเทพทริปนี้เนี่ยก็จะออกเดินทางวันที่ 11 ถึง 25 พฤศจิกายนนะครับ 15 วัน 12 คืน ทริปที่นอนเรือเนี่ยไม่ต้องเก็บกระเป๋าย้ายที่นอนแล้วถึงอีกเมืองนึงก็ชมความสวยงามของอีกเมืองหนึ่งลงเรือไปเที่ยวเที่ยวที่ต่างๆพอเที่ยวเสร็จกลับขึ้นมาถึงเรือแล้วก็เดินทางออกไปเที่ยวต่อ ซึ่งมันความสบายมีอยู่ตรงที่นอนเรือนี่แหละ สนุกสนานแล้วก็ไม่น่าเบื่อเลย ก็เชิญชวนนะครับ ทริปไปเที่ยวซันโตรินีไปเที่ยวทะเลเมดิเตอร์เรเนียนวันที่ 11 ถึงวันที่ 25 พฤศจิกายนนะครับ